คุณผู้ชมคะเรายังอยู่ในช่วงสนทนานะคะ เรายังพูดคุยกับคุณฉันทนาศรีตะปันค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของโรคความดันโลหิตสูงนั่นเองนะคะค่ะคุณฉันทนาคะตอนแรกเลยที่มารับการรักษากับคุณหมอแบงค์ค่ะ มีวิธีการรักษาที่คุณหมอให้เราทำมีอะไรบ้างคะ
เอาตั้งแต่เริ่มแรกที่มาก่อนเลยนะคะ ว่าตอนนั้นทานยาแผนปัจจุบันอยู่4ตัว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ พอหลังจากมารับการรักษากับคุณหมอแบงค์ได้สัปดาห์ที่3
ค่ะ
คุณหมอจะเริ่มปรับลดยาลง
ค่ะจากปกติก็คือทานยาแพทย์แผนปัจจุบันอยู่ประมาณ4ชนิดนั่นเองนะคะในเรื่องของเกี่ยวกับรักษาโรคความดันนั่นเองคุณหมอก็มีการปรับเปลี่ยน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ใช่ไหมคะ
ก็พอมารับการรักษาเข้าสัปดาห์ที่3ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอแบงค์ก็เริ่มปรับลดยาลงแล้ว
ค่ะในช่วงสัปดาห์แรกก็คือมีการทานยาสมุนไพรเข้ามาเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ทานยาแล้วค่ะ
อืม
ทานยาแล้ว
ค่ะหลังจาก3อาทิตย์อย่างที่คุณชันธนาบอกไปเมื่อสักครู่ก็คือมีอาการ
เริ่ม เริ่มปรับลดยาลง คุณหมอดูจาก อัตรา
ก็คือ
การเต้นของความดันค่ะ
ผมให้คุณชันธนาเนี่ยวัดความดันมา
ค่ะ
วัดมาทุกวัน
ครับก็คือวัด2เวลา
ค่ะ
เช้ากับเย็นนะครับ
ค่ะ ว่ามี
คือหลายคนเนี่ยที่ผมเจอบ่อยๆอย่างที่โรงพยาบาลหลายที่ก็ผิดพลาดนะครับคือชอบวัดทีเดียวเราไม่ให้คนไข้เนี่ย
ค่ะ
ไปวัดเองที่บ้านเช้าเย็นนะครับซึ่งบังเอิญช่วงที่ไปโรงพยาบาลมันไม่สูงก็มี
ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นปรากฏว่าการให้ยาก็จะผิดพลาดได้ง่าย
ค่ะ
ดังนั้นผมก็เลยเพื่อความรอบคอบให้วัดเลยเช้าเย็นเช้าเย็น
วัดเองเลยทุกวัน
แล้วเอามาให้ผมดูอย่างเงี้ยผมก็จะประเมินดูพอดูจากค่าความดันมันดีขึ้นผมก็จะค่อยๆลดยาฝรั่งลงได
ค่ะ
ค่ะ
้เรื่อยๆ
ก็คือปรับลงเรื่อยๆค่ะ
ปรับลดยาลง ค่ะ
แล้วอาการล่ะคะอาการความรู้สึกที่หลังจากได้รับประทานยาแพทย์แผนสมุนไพรจีนไปแล้ว
ค่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะมีผลตอบรับอย่างไรบ้าง
จากที่เคยนอนไม่ค่อยหลับก็นอนได้ดีขึ้น
อืมค่ะเหนื่อยง่ายอยู่ไหมคะ
ค่ะ เหนื่อยง่ายก็ลดลงไปเยอะเลยค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าสุขภาพแข็งแรงขึ้นเยอะ
ใจเราก็แบบสู้เต็มที่เลย
สู้แล้วค่ะ เพราะว่า คิดว่ามาถูกทางแล้วค่ะ
หลังจากที่รับการรักษาแล้วนะคะมากว่า3เดือนกว่าถึงตอนนี้ มีการปรับเปลี่ยนยาเพิ่มเติมไหมคะในช่วงตอนแรกบอก3อาทิตย์มีการปรับยาละคุณหมอแบงค์ปรับยาแล้ว
เริ่มปรับยาลดลงเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ เริ่มปรับยาลดลงเรื่อยๆ แล้วตอนนี้เหลือประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือสองเหลือเม็ดครึ่ง ชนิดหนึ่งนะคะ เหลือเม็ดครึ่ง อีกชนิดหนึ่งเหลือ เศษ 1/4
ก็ตอนแรกที่บอกว่า
เท่านั้นเอง
รับประทาน4ชนิด
ค่ะตอนนี้เหลือ 2
ตอนนี้เหลือแค่2 ชนิด
ค่ะ
จาก2ชนิดนี้มันก็มีปริมาณของมิลลิกรัมตัวยาลดลงด้วยอีกนะคะ
ปริมาณ ค่ะ ค่ะ ใช่
ก็เรียกได้ว่าเราก็ใช้ในตัวยาสมุนไพรมาปรับสมดุลในร่างกาย
เหมือนมาทดแทน
ครับ
ให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ
ซึ่งถ้ากรณีอย่างความดันโลหิตสูงอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้ารู้แต่แผนปัจจุบันอย่างเดียวอาจจะงง ว่าทำไมสามารถลดยาลงไปได้เรื่อยๆแต่ว่าสำหรับคนที่ใช้สมุนไพรเป็นเนี่ย
ค่ะ
เป็นเคสธรรมดาเลยครับ คือสามารถทำได้อย่างเงี้ยลดได้เกือบทุกเคสนะครับ
ก็ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ
ครับก็อย่างที่บอกเพราะเราฟื้นฟูหลอดเลือดมันไม่ได้จริงๆมันไม่ได้ได้เฉพาะความดันมันได้กับทุกอวัยวะเลยที่มันจะแข็งแรงขึ้นเป็นผลพลอยได้ตามมา
ค่ะ และอย่างโรคความดันเนี้ยค่ะคุณหมอมีการรักษาที่ยากกว่าโรคอื่นๆไหมคะเหมือนโรคคือโรคความดันบางทีมันแบบนี่ต้องใช้ตัวยามากกว่าเดิมหรือเปล่าหรือว่าเรามีวิธี ดูแลรักษายังไงให้มันกลับมาคืนสู่สภาพปกติให้ได้เร็วที่สุดอะค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องเวลาก็คืออยู่ที่สมุนไพรอะครับก็คือสมุนไพรเนี่ยต้องเลือกตัวยาเป็น
ค่ะ
นะครับต้องรู้จักใส่ว่าใส่ตัวนี้ได้ผลดีนะครับก็จะใส่ นะครับก็คือต้องใส่ให้ถูกตัวแล้วก็สัดส่วนก็ต้องเหมาะ
กับปริมาณความดันที่เกินขึ้นไปด้วยหรือเปล่าคะ
ครับคือเนื่องจากว่าผมตรวจเคสมาเยอะอะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็จะกะได้เลยว่าต้องใส่ยาไป
ประมาณเท่าไหร่
เยอะประมาณเท่านี้แล้วมันจะคุมเคสส่วนใหญ่ได้ผลดี
ค่ะและสำหรับกรณีคุณฉันทนาแล้วรักษาประมาณ3เดือนเรียกได้ว่าดีขึ้นมี
3 เดือน
มัน เป็นเวลาที่ ดีเลยไหมคะสำหรับการรักษาในโรคความดันโลหิตสูงโรคนี้
ครับก็ถือว่าลดได้ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับก็ค่อนข้างดี
ค่ะ ค่ะแล้วเป็นไปได้ไหมคะที่เราจะลดปริมาณยาของแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย ลดไปเลย
มีโอกาสหยุดได้ มีโอกาสหยุดได้ครับคุณส้มแต่ว่าเวลาเรารักษาเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆค่อยๆร่างกายปรับตัวก็ค่อยๆลดลงลดลงลดลงยาแผนปัจจุบันลดลงลดลงเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งมันก็มีสิทธิ์ที่จะลดจนหยุดได้
ค่อยๆ drop ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งที่ผ่านมาที่ผมรักษาก็มีอยู่หลายกรณีก็สามารถหยุดได้
เช่นกันนะคะ
นะครับก็เป็น ผลการรักษาก็ถือว่ามหัศจรรย์ นะครับ
ค่ะ
อย่างเรื่องตัวยาที่ลดลงเนี่ยบางที่กลายเป็นว่ามีปัญหาว่าไม่สามารถหาซื้อตัวยาแผนปัจจุบันเนี่ยที่มิลลิไอโดสน้อยมากๆน้อยกว่านี้ได้อีกแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าโรงงานยาไม่ผลิต
นะคะก็
ครับเพราะปกติมันไม่สามารถแก้ได้ขนาดนี้นะครับ
ค่ะก็ต้องกลับมาเหมือนแบบ
ก็ต้องมาหั่นกันเยอะๆนิดนึง
เช็ค อ๋อ ตามที่ปริมาณที่คุณหมอให้ลดนั่นเองนะคะ
แบ่งยาใช่ใช่ครับ
ค่ะเห็นคุณฉันทนาบอกว่ามีการลดตัวยาลงนะคะช่วยอธิบายถึงการลดตัวยาตรงนี้หน่อยนะคะให้คุณผู้ชมได้ฟังด้วย
ค่ะปกติก็อย่างที่เรียนไปแล้วว่าจาก4ชนิดเหลือ2ชนิดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว1ใน2ชนิดนั้น ตัวยา1ใน2ชนิดนั้นลดได้ถึง8เท่าแล้วค่ะ
ลดได้ถึง8เท่า ก็ถือว่าเป็นปริมาณที่เยอะมากนะคะ
ครับ ก็คือคิดเทียบง่ายๆครับก็เหมือนกับ เมื่อก่อนเราต้องกิน8เม็ดเนี่ย
อืม
จาก8เม็ดเหลือ1เม็ด
ค่ะ
นะครับ
เท่านั้นเอง โอ้โห
ลดลงได้มหาศาลลดลงได้มากกว่าโดสขั้นต่ำที่ปกติ
ค่ะ
เขาแนะนำให้กิน
อืม
นะครับ ลดลงได้เยอะขนาดนั้น
ค่ะ อันนี้ในส่วนของการรักษาค่ะคุณหมอคะคุณชนธนาคะ คุณหมอได้มีวิธีการแนะนำในเรื่องของการเลือกรับประทานอาหารเข้ามาด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณหมอได้แนะนำอะไรบ้างคะ
ก็แนะนำ ทั่วไปก็คือต้องให้ลดอาหารพวกทอด อันนี้แล้วก็ให้ทานพวกเนื้อสัตว์โดยเฉพาะเนื้อหมูเยอะๆหน่อยค่ะ
ค่ะ
จะได้ไปช่วยสร้าง
เลือด
เลือด
ข้างในด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วห้ามไหมคะในโรคความดันเนี่ยห้ามของอะไรเป็นพิเศษเลย
ของเย็น
ของเย็นนะคะน้ำเย็นห้ามทาน
ค่ะ น้ำเย็นห้าม
ของหวานด้วยไหม
เด็ดขาด นิดหน่อยไหมคะ
นิดหน่อยนิดหนึ่งได้
แล้วจากปกติอะค่ะอันนี้ลืมถามไปนิดนึงว่าตอนก่อนที่จะมารักษาคุณหมอก็คือทานปกติเลยหรือเปล่าคะ
ก็ต้องลดลงบ้างอะค่ะ แต่ก็ไม่ถึงกับเคร่งครัดนะแต่พอหาตอนนี้ต้องเคร่งครัดหน่อยละค่ะ
แต่ตอนนี้ คุณหมอก็ห้าม
เพราะว่าถ้าปฏิบัติตามทำที่คุณหมอแนะนำเนี่ย
ค่ะ
ดีขึ้นมากเลยค่ะ รู้เลยว่าแข็งแรงขึ้นเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
คือพวกนี้ถ้าปฏิบัติตามได้จะเห็นผลที่ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็ชัดเจนนะครับ สำหรับเรื่องเนื้อสัตว์เนี่ยหลายคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่าโอ้เป็นความดันเป็นไขมันในเลือดสูงห้ามกินเนื้อสัตว์นะครับแต่ว่าเราลืมคิดไปนะครับว่าอย่างปัญหากรณีนี้มันมาจากหลอดเลือดใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราไม่สามารถซ่อมแซมหลอดเลือดเนี่ยให้กลับมาฟื้นฟูได้กลับมายืดหยุ่นได้ปกติ
ค่ะ
ได้จากผักไงครับ นะครับซึ่งพวกนี้มันมีองค์ประกอบเป็นพวกคอลลาเจน
ค่ะ
พวกโปรตีนนะครับซึ่งต้องใช้โปรตีนมาแก้ซึ่งจะหาได้จากที่ไหนอื่นล่ะนอกจากเนื้อสัตว์ นะครับหลายคนก็อาจจะคิดว่าใช้โปรตีนพืชแทนได้เช่นกินถั่วกินอะไรแต่ว่าจากประสบการณ์ของผมเนี่ยผมคิดว่าผลไม่ค่อยดี นะครับคือได้เห็นผลที่ช้ามากแล้วก็อาจจะดีขึ้นกว่าเดิม 20-30% ซึ่งมันไม่สามารถดีชัดเจนได้อย่างกรณีให้กินเนื้อสัตว์เต็มๆอย่างนี้
ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นสิ่งที่คุณหมอย้ำประจำเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกรับประทานอาหารนะคะอย่าคิดว่าผักเป็นสิ่งที่เราต้องทานเป็นประจำโดยลดเนื้อสัตว์เลยเนื้อสัตว์ก็ยังสำคัญอยู่มากนะคะโดยเฉพาะก็คือเรื่องของเนื้อหมูนั่นเองยังไงก็อย่าเลิกรับประทานไปซะทีเดียวเพราะว่ายังมีประโยชน์ต่อกับร่างกายอยู่นั่นเองนะคะค่ะคุณหมอแบงค์คะส้มอยากรบกวนให้คุณหมอสรุปเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยค่ะเผื่อคุณผู้ชมฟังแล้วบางท่านอาจจะแบบเอ๊ะสรุปแล้วความดันเนี่ยเป็นยังไงแล้วมีวิธีการรักษาหรือขั้นตอนที่เราควรจะระมัดระวังเนี่ย
นะครับ
ควรจะระมัดระวังเรื่องอะไรบ้าง
ครับ ก็คือหลักๆเนี่ยความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากการแข็งตัวของหลอดเลือดนะครับทั่วร่างกายนะครับหลายคนก็อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไม่อันตรายมั้งรอได้
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่จริงเป็นโรคที่เจอปั๊บต้องรีบรักษาเลยเพราะว่าการยิ่งเรารักษาเร็วเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
ผลการรักษายิ่งหายเร็วเท่านั้นนะครับการรักษาที่ดีเนี่ยถ้าเกิดอาการยังเป็นไม่มากนะครับ
ค่ะ
คืออาจจะค่าความดันอยู่แค่ประมาณ140เนี่ยไม่เกินเนี่ย การใช้สมุนไพรอย่างเดียวก็สามารถรักษาเอามันกลับลงมาปกติได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้ากรณีที่มากกว่า140ขึ้นไปเช่น150 160ขึ้นไปเนี่ยแนะว่าช่วงแรกใช้สมุนไพรควบคู่กับ ยาแผนปัจจุบัน
อืม
นะครับจนปรับสภาพจนให้หลอดเลือดกลับมาฟื้นฟูดีละค่อยสามารถลดยาแผนปัจจุบันที่ควบคุมอาการเฉพาะหน้าลงได้ จะได้ผลการรักษาที่ดี
ค่ะ
นะครับสำหรับวิธีการปฏิบัติตัวเนี่ยก็คืออยากจะเน้นเรื่องของเนื้อสัตว์ก็คือเน้นโดยเฉพาะเนื้อหมูนะครับ แล้วก็เนื้อปลาที่ใช้ในการซ่อมแซมพวกหลอดเลือดนะครับให้คืนสู่สภาพเดิม ขณะเดียวกันพวกอาหารหลายๆอย่างที่กินแล้วการไหลเวียนของเลือดจะแย่ลงเช่นพวกหวานมากมันมากแนะให้หลีกเลี่ยงนะครับจะได้ผลที่ดีกว่าแล้วก็อย่าลืมเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนนะครับว่าห้ามนอนดึกเพราะนอนดึกแล้วหลอดเลือดก็จะเสื่อมสภาพ เร็วเช่นกัน ซึ่งโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยก็จะนำพามาสู่โรคหลายๆอย่างตามมาใครก็ตามที่ในอนาคตไม่อยากเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไม่อยากเป็นจอประสาทตาเสื่อมไม่อยากเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบไม่อยากเป็นหัวใจวายและไม่อยากเป็นไตวายรักษาความดันโลหิตสูงตั้งแต่วันนี้จะดีที่สุดครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นสิ่งที่คุณหมอได้ฝากไว้ถึงคุณผู้ชมนะคะบางคนอาจจะแบบเอ๊ะโรคความดันโลหิตสูงอย่างที่คุณหมอได้บอกไปก็คือว่าคิดว่ามันเป็นโรคธรรมดาไม่สามารถทำอะไรชีวิตเราได้ไปมากกว่านี้ค่ะแต่จริงๆแล้วนะคะโรคทุกโรคก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอาจจะเป็นในทางที่ดีหรือไม่ดีก็ได้นี้เราอาจจะไม่ทราบด้วยเช่นกันนะคะค่ะมาถึงตรงนี้นะคะก็อยากให้คุณฉันทนานะคะฝากถึงคุณผู้ชมค่ะใครที่อาจจะมีภาวะเสี่ยงเป็นโรคของ ความดันโลหิตสูงนะคะอยากให้พูดถึงฝากคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะเรียนว่า โรคความดันโลหิตสูงนั้นถ้าเผื่อมีการรักษาทันท่วงทีก็จะ หายได้ค่ะ เพราะว่าอย่างตัวดิฉันเองเป็นตั้ง 16 ปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มารับการรักษากับคุณหมอแบงค์นี่เพียงไม่นาน ก็อะไรอะไรก็ดีขึ้นเยอะ แล้วถ้าปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของคุณหมออย่างเคร่งครัดหน่อยนะคะ ก็จะได้สุขภาพที่แข็งแรง และจะมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
นี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับแขกรับเชิญของเราค่ะคุณผู้ชมเองนะคะก็สามารถเลือกทางเลือกของชีวิตได้เช่นกันนะคะวันนี้นะคะเรามีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์มาจากสมุนไพรแท้ๆเลยทีเดียวค่ะอยู่ตรงหน้าของส้มนี้เองนะคะถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะสนใจนะคะข้อมูลต่างๆนะคะเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรหรือว่าอยากจะสอบถามเกี่ยวกับคลินิกเฮิร์บพลัสของเราที่นี่นะคะก็สามารถโทรมาได้เลยค่ะ 0865454561 หรือ 6199992 นั่นเองค่ะ หรืออยากจะทราบข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้สมุนไพรและการฝังเข็มค่ะ สามารถหาข้อมูลได้ที่ www.herbpat.co.th ค่ะ และถ้าใครนะคะอยากติดตามนะคะเกี่ยวกับข้อมูลของคุณหมอเองหรือว่าทางคลินิกนะคะ ก็สามารถติดตามข้อมูลดีๆได้ที่นี่ค่ะ www.facebook.com/herbpat ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แขกรับเชิญของเราค่ะ คุณฉันทนาศรีตะปันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ดีค่ะ
ค่ะ และเช่นเคยนะคะ ในช่วงหน้าค่ะ เรามีเมนูสุดพิเศษสำหรับคนรักสุขภาพเช่นเคย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพบกันในช่วงหน้าค่ะ